ไขข้อข้องใจกันนะครับว่าการเล่นหุ้นหรือการลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยเรามีการขายหุ้นกันบ้างไหมนะครับผมเชื่อว่าคำถามนี้นะเป็นสิ่งที่คนหลายคนมักสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเรื่องจริงแล้วเนี่ยการลงทุนระยะยาวที่บอกระยะยาวจริงเราจะถือหุ้นไปตลอดชีพไหมเราจะมีการขายบ้างไหมถูกไหมครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วนักลงทุนที่เป็นสาย วี ไอ นะครับมีทั้งสองแบบนะครับคือพูดง่ายๆว่ามีทั้งฝั่งที่มีขายออกไปบ้าง นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ขายเลย นะครับก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ฝั่งของไม่ขายเลยเนี่ยจะค่อนข้างมีน้อยกว่านะครับเอ่ออย่างอย่างเช่นดร.นิเวศเนี่ยก็จะเป็นนักลงทุนท่านหนึ่งนะครับที่มักจะไม่ค่อยขายหุ้น ท่านเคยบอกว่าซื้อหุ้นตัวหนึ่งผมมองสิบปีอยู่แล้วต้องบอกว่าลักษณะการที่คุณจะถือหุ้นแล้วไม่ขายได้เป้าหมายการลงทุนของคุณนะต้องอยู่ที่เรื่องของปันผลดร.นิเวศเนี่ยชอบพูดเสมอว่าแค่ถือหุ้น เรื่อยๆนะครับ เขาก็ได้ในส่วนของปันผลหรือตัว dividend yield เนี่ยกลับมาสิบปีอะนะครับก็คืนทุนหมดละ นะครับเพราะอะไรเพราะหลายคนไม่รู้ว่าเวลาหุ้นถ้าเราซื้อได้ฐานที่ต่ำจริงๆนะครับหุ้นบางทีจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในส่วนของปันผลนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณถือไปเรื่อยๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมต้นทุนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับที่คุณลงทุนไปแต่คุณได้ปันผลปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลากี่ปีครับ สิบ สามปีได้ปะ สิบสาม สิบสี่ปีอ่ะคุณก็ได้ต้นทุนคืนหมดแล้ว เห็นภาพไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะปันผลในตลาดหุ้นหรือปันผลของบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้จบกันที่แค่มันไม่ได้จบกันแค่มันไม่ได้ปันผลให้ปีละแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะถ้ามูลค่าของหุ้นมันโตนะครับกำไรของบริษัทมันโตขึ้นเรื่อยๆปีที่แย่ยังจ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมถ้ากำไรบริษัทเพิ่มขึ้นคำถามคือจ่ายเพิ่มขึ้นไหมครับจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนแบบ วี ไอ ที่แบบจะทำให้คุณไม่ขายหุ้นได้มันก็สามารถทำได้นะครับโดยที่ว่าอะไรให้โฟกัสไปที่เรื่องของปันผลเพราะถ้าคุณถือปันผลไปเรื่อยๆถือแต่หุ้นที่ปันผลสูงๆไปเรื่อยๆสมมุติคุณซื้อหุ้นที่ยี่สิบบาทผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นะครับแล้วเขาบอกว่าตอนที่คุณซื้อยี่สิบบาทเนี่ยเขาจ่ายปันผลให้นะครับปันผลให้ปีละหนึ่งบาท นั่นหมายความว่าอะไรครับคุณต้องใช้เวลาถือตรงนี้ประมาณยี่สิบปีถูกปะ คุณได้ปันผลมาปีละหนึ่งบาทยี่สิบปีเท่ากับว่าต้นทุนคุณจะเหลือศูนย์บาทถูกไหมครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าแค่เฉพาะปันผลน่ะมันก็คืนเงินต้นคุณหมดแล้วเพราะฉะนั้นไอ้มูลค่าหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ยถ้าหุ้นมันไม่ได้เจ๊งมันคือกำไรล้วนๆที่ไม่มีต้นทุนไงครับเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทมันไม่เจ๊งครับคุณก็สามารถถือหุ้นเหล่านี้ต่อไปได้เรื่อยๆแต่ในอีกกรณีนึงครับคือการขายหุ้นออกบางส่วนนะครับแบบที่สองนะบางส่วนนะครับหรือบางทีอาจจะขายหมด ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาใช้หลักการคือพร่องนะครับฟังให้ดีนะ พร่อง ทุนออกครับ เพื่อให้สามารถถือหุ้นเหล่านั้นได้อย่างสบายใจนะครับหรือบางทีสมมุติอย่างเช่นคุณซื้อหุ้นไป หนึ่งแสนบาทนะครับหุ้นตัวหนึ่งเป็น หนึ่งแสนบาทปรากฏว่ามูลค่าหุ้นน่ะมันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งสมมุติมันขึ้นไป สามแสน ถูกไหมครับใน สามแสน นี่จะเป็นอะไรครับจะเป็นต้นทุนคุณน่ะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทถูกไหมครับแล้วก็มีกำไรเนี่ยอีก สองแสน บาทถูกไหม เพราะฉะนั้นวิธีการขายหุ้นเป็นแบบศิลปะอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขาจะขายแค่เอาต้นทุนออก นะครับชักทุนออกเพื่อให้การ invest หรือการลงทุนของเขาในครั้งนี้ไม่มีทางขาดทุนอีกต่อไป พอเห็นภาพไหม คือปล่อยเหลือแต่กำไรคือขายเอาทุนออกนะครับเพราะฉะนั้นพอขายออก หนึ่งแสน ปั๊บปุ้งเป็นไงครับกำไรอยู่ตรงนั้นนะเท่าไหร่ก็ปล่อยมันรันไปถูกไหมครับคุณก็ถือหุ้นได้อย่างสบายใจแล้วอ๋อก็หุ้นตัวนี้จะลงไปเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเราไม่มีต้นทุน เห็นภาพไหมพอมูลค่าของหุ้นน่ะมันไม่มีทางลงมาถึงต้นทุนเราเพราะต้นทุนเราคือศูนย์บาท กรณีเดียวที่หุ้นเหล่านี้จะลงมาถึงต้นทุนเราคือหุ้นเหล่านั้นต้องเจ๊งหรือโดน suspend ออกจากตลาด จริงไหมจริงถูกไหมถ้าเป็นแบบนั้นก็ค่อยว่ากันถูกไหมแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกครับถ้าเราเลือกลงทุนในหุ้นที่ดีนะครับทีนี้คำถามต่อมาคือว่าบางทีการขายเหล่านี้เป้าหมายของเขาคืออะไรครับเขาจะเอาเงิน หนึ่งแสน เนี่ยกลับไปซื้อหุ้นตัวอื่นเพิ่ม นะครับหรืออาจจะเอาไปใช้เป็นโบนัสอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปแต่ว่าเกณฑ์ในการขายหุ้นของเขาอ่ะ เขาไม่ได้ขายจากการที่ว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้บวกขึ้นไปเยอะแล้วเขาก็ขายหุ้นตัวนี้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขายหุ้นตัวนี้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขายเขาไม่ได้อยู่ที่ว่าหุ้นในพอร์ตบวกขึ้นไปเขียวมากเท่าไหร่เขาถึงขายนะครับแต่เคล็ดลับหรือเกณฑ์ในการขายหุ้นของ วี ไอ ซึ่งเป็นเหมือนกันถ้าคนคิดจะขายหุ้นนะครับมีอยู่แค่สอง criteria เท่านั้นครับหรือว่าสองเงื่อนไขเท่านั้นที่เขาจะทำการขายหุ้นเหล่านั้นออกมาก็คือข้อแรกครับ เขาจะขายหุ้นเหล่านั้นก็ต่อเมื่อ ราคามันขึ้นไปเกินพื้นฐานหรือว่าเรียกว่า over value พูดง่ายๆว่าพื้นฐานมันควรจะอยู่ประมาณราคาแถวๆนี้แต่ปรากฏวันนี้ราคามันวิ่งขึ้นไปแบบแรงเกินนะครับไปแบบ พี อี สูงๆแบบสี่สิบเท่าห้าสิบเท่าร้อยเท่าอะไรแบบนี้หรือว่าปันผลณ timing ตอนนั้นนะอาจจะแบบปันผลต่ำมากๆ พี บี วี สูงมาก พี อี สูงมากปันผลต่ำมากแบบนั้นน่ะ เขาจะทำการพิจารณาในการขายหุ้นออกมาเพราะเขารู้อะไรครับเพราะถ้าเขาไม่ขายออกมาโอกาสที่หุ้นมันจะร่วงลงมันก็มี นึกภาพออกไหมนะเขาบางทีเขาขายเพราะว่ามูลค่าหรือราคาของหุ้นนะตอนนั้นน่ะมันแพงมันสูงเวอร์กว่าความเป็นจริงที่พื้นฐานของบริษัทเหล่านั้นควรจะเป็น เขาถึงทำการพร่องหรือขายออกมานะครับกับ ข้อที่สองเขาจะขายหุ้นเหล่านั้นออกมาก็ต่อเมื่อพื้นฐานของบริษัทเหล่านั้นเริ่มดูไม่ดีเริ่มขาดทุนแบบเฮ้ยปีนี้ก็ขาดทุนไตรมาสต่อไปก็ขาดทุนปีหน้าก็ยังขาดทุนอยู่อะไรแบบเนี้ยมันเริ่มขาดทุนต่อเนื่องปันผลเริ่มไม่จ่ายส่งเริ่มดูไม่ดีละแบบเนี้ยเขาจะทำการขายออกมาคือกรณีที่หุ้นเริ่มดูแย่ลงพูดง่ายๆถูกไหมครับเขาจะไม่ยอมให้เสียเงินไปทั้งก้อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้ขายกันเพราะว่าแค่ราคาหุ้นมันร่วงลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เขาขายเพราะว่าพื้นฐานบริษัท หรือว่างบการเงินหรือผลประกอบการต่างๆ มันเริ่มออกมาแย่ลงแย่ลงต่อเนื่องติดต่อกัน ถ้ามันออกมาแย่มาหนึ่งไตรมาสอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าแบบออกมาแย่สี่ไตรมาสติดห้าไตรมาสหกไตรมาสเจ็ดไตรมาสอย่างเงี้ยปันผลก็ไม่จ่ายหนี้สินก็เพิ่มขึ้น แสดงว่าเป็นไงครับ แสดงว่าหุ้นเหล่านั้นเริ่มมีปัญหาถูกไหมบริษัทเหล่านั้นอ่ะเริ่มมีปัญหา ถูกไหมครับ นี่ครับคือเกณฑ์การขายหุ้นของ วี ไอ เขาจะขายแค่สองลักษณะแบบนี้ ไม่ได้ขายแค่เพราะว่าราคาหุ้นมันพุ่งขึ้นสูงหรือร่วงลงหนักอย่างที่หลายคนเข้าใจ นะครับ ต้องขายเพราะว่ามันแพงหรือว่าหุ้นเหล่านั้นมันไม่ดีเท่านั้นเองนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ เมนหลักนะครับของการลงทุนแบบ วี ไอ วี ไอ ขึ้นชื่ออยู่แล้วก็คือ value investing ถูกไหมเพราะฉะนั้นการลงทุนของเขาครับเขาจะลงทุนตามความคุ้มค่าครับว่าณวันนี้เขาถืออะไรแล้วคุ้มค่ามากกว่ากัน วันนี้สิ่งที่เขาถือตรงไหนอะไรยังไงดีกว่ากัน เขามองที่คุณค่าที่เราคู่ควรโอเคไหมเขาไม่ได้มองแค่ว่าราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงหนัก หรือแรงขนาดไหนนะครับบางคนเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยหุ้นร่วงแล้วถือไม่ได้แล้วต้องขายออกมาบอกไม่ใช่นะครับต้องไปดูพื้นฐานธุรกิจพื้นฐานบริษัทเท่านั้นนะครับถ้าไม่ดีถึงจะขายออกมาถึงจะพร่องออกมานะครับกับอีกกรณีหนึ่งคือถ้าราคาหุ้นมันขึ้นไปเวอร์เกินไปเขาเขาได้กำไรมหาศาลมากพอแล้วนะครับแล้วมูลค่าตอนนี้อาจจะขึ้นไปแพงแต่อาจจะแบบไม่ได้ไม่ใช่เป้าหมายที่เขาคิดไว้ตั้งแต่แรกก็ได้อาจจะต่ำกว่าเป้าหมายที่เขาคิดไว้ก็ได้แต่วันนี้มันแพงจริงคือพื้นฐานบริษัทโตไม่ทันกับมูลค่าที่มันโตเขาก็จะทำการพร่องหรือขายทำกำไรออกมาครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะครับส่วนตัวผมที่เป็นนักลงทุนแบบ วี ไอ คนหนึ่งเนี่ยผมตอบว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะเป็นแบบหลังหมายความว่าจะมีการที่ ขายบางส่วนหรือพร่องทุนออกนะครับอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการนี้นะครับเพราะมองว่าเวลาหุ้นมันขึ้นอ่ะมันขึ้นที สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยกว่าที่เราจะได้ปันผลรวม สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันต้องใช้เวลาหลายปีไงถูกไหมแต่ถ้าเราพร่องออกมาบ้างหนึ่งมันจะทำให้เหมือนกับเราได้ปันผลในอนาคตมาเลยถูกไหมครับสองเราได้กำไรส่วนต่างตรงนี้กลับมาสามมันจะทำให้เราอ่ะสามารถถือหุ้นได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราไม่มีต้นทุนอยู่ในนั้นแล้ว โอเคไหมนี่ก็เป็น strategy หรือเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับแต่ถามว่ามีหุ้นอีกส่วนหนึ่งไหมที่ผมกะว่าถือแล้วแบบไม่ขายเลยมีแต่มันจะเป็นหุ้นลักษณะที่เป็น defensive พอสมควรนะครับเป็นหุ้นที่แบบรับรองว่าไม่เจ๊งแบบพื้นฐานแกร่งโคตรๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าผมมีการขายหุ้นออกมาเพราะใจผมก็ยังไม่ถึงกับระดับด็อกเตอร์นิเวศที่แบบจะทนถือได้แบบ สิบ ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมมองว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราพร่องออกมาให้เราสบายใจเพราะพอเราสบายใจกับหุ้นตัวไหนนะครับราคามันจะขึ้นจะลงจะอะไรยังไง มันจะทำให้เราถือได้ยาวมากยิ่งขึ้น ถูกไหมเมื่อเราไม่มีทุนอยู่ในสิ่งเหล่านั้นแล้ว เมื่อเราไม่มีทุนอยู่ในสินทรัพย์หรือในบริษัทเหล่านั้นแล้วอะครับ ไม่ว่ามันจะเจ๊งมันจะเป็นยังไงกระทบอะไรไหมครับ ไม่กระทบเงินต้นเรา ผมมองแค่นี้นะครับ และถ้ามันยังผลิตปันผลให้กับเราไปเรื่อยๆ ก็ปล่อยมัน run ไปเรื่อยๆ แต่ถึงวันหนึ่งที่มันขึ้นไป over แบบ aggressive มากๆ จริงๆนะครับ อาจจะมีการขายทำกำไรออกมาในอนาคตอีกรอบก็ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งมันลงมาต่ำมากๆ เราอาจใช้เงินทุนที่เราเคยพร่องหุ้นตัวนี้ออกไปเป็นไงครับ กลับเข้ามาซื้อเพิ่มก็ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมี detail มากมายครับที่คุณจะต้องเข้าใจ strategy ในการลงทุน ถ้าคุณไม่มีความรู้ในการลงทุน คุณจะไม่สามารถประเมินสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะครับ หลายคนชอบถามว่า เฮ้ย เราจะประเมินความถูกความแพงของหุ้นยังไง ผมบอกโอ้โห เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวมากนะครับ มันมี detail อีกเยอะมากครับที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนที่คุณจะลงในสนามจริง เมื่อเหมือนวันนี้ถ้าคุณอยากจะว่ายน้ำเป็นอ่ะ แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณลงว่ายน้ำเลย ลงไปในสระเลย โดดลงไปเลย เดี๋ยวก็เป็น ผมบอกไม่ไม่มีทางครับ คุณจะจมน้ำตายก่อน ถูกไหม ถ้าบ่อน้ำน้ำมันลึกอ่ะ แต่ถ้ามันตื้นคุณก็รอดไปไง ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ ตลาดหุ้นไม่ใช่บ่อน้ำตื้นครับ ตลาดหุ้นคือทะเลคือมหาสมุทรครับ ถ้าคุณกระโดดลงไปโดยที่คุณว่ายน้ำไม่เป็น โดยที่คุณไม่เคยฝึก โดยที่คุณไม่เคยเรียนมาก่อน ผมบอกเลยว่าเงินทุนที่คุณมีทั้งหมด มันจะจมไปพร้อมกับคุณ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะลงสนามจริงในตลาดหุ้น ผมเน้นย้ำกับทุกคนเสมอว่าอย่าเพิ่งรีบใส่เงินกับตลาดหุ้นครับ แต่จงใส่ใจใส่เวลาให้กับการเรียนรู้ก่อน เพราะเมื่อคุณมีทักษะมีองค์ความรู้ที่มากพอนะครับ คุณจะกล้าใส่เงินลงทุนไปมากยิ่งขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการลงทุนของคุณควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ คุณจะเริ่มรู้ว่าจุดไหนเขาเรียกว่าหุ้นต่ำ จุดไหนเรียกว่าหุ้นแพง จุดไหนเรียกว่าหุ้นดี จุดไหนเรียกว่าหุ้นเน่า ถูกไหมมันมี detail ตรงนี้เยอะมากนะครับ ซึ่งผมได้สอนตรงนี้ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเรียนนะครับ ก็ จะเรียนตาม YouTube เรียนอะไรก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากเรียนเป็น step เป็นขั้นตอนเลย ผมแนะนำครับ คอร์สตัวนี้ครับ ชื่อว่า Master Investor ซึ่งคอร์สนี้จะเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ ที่เรียนผ่านทาง Facebook Group นะครับ ผมจะทำการถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ อยู่ในคอร์สนี้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะครับ ผ่าน สิบสี่ สูตรลับการลงทุน จะมีสอนทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การสแกนหาหุ้นว่าจะทำยังไงให้สแกนหาหุ้นให้เร็วที่สุดนะครับ การอ่านวิเคราะห์งบการเงินของหุ้นแต่ละตัวในจุดที่สำคัญสำคัญจุดที่ peak ๆเท่านั้นที่คุณจะต้องรู้ คุณไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกบรรทัดของงบการเงิน แต่คุณรู้แค่บางส่วนที่ Impact จริงๆต่อการลงทุนแค่นั้นก็พอนะครับ คุณจะได้เห็นนะครับการใช้กราฟเทคนิคในการลงทุนที่จะทำให้คุณหาต้นทุนของรายใหญ่ได้ดีมากที่สุดนะครับ คุณจะได้เห็นเทคนิคต่างๆที่ผมใช้ในการลงทุนนะครับ จุดเข้าซื้อต้องดูยังไง จุดขายหุ้นจะขายแบบไหน criteria อะไรบ้าง เงื่อนไขอะไรบ้างที่คุณจะเริ่มทำการขายหุ้นออกมา หรือว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่คุณจะเริ่มทำการซื้อหุ้นเข้ามาในพอร์ตได้นะครับ การจัดพอร์ตการบริหารความเสี่ยง การจะออกแบบกลยุทธ์ยังไง ให้สามารถปกป้องเงินลงทุนของคุณได้มากที่สุดนะครับ ทุกอย่างได้รวบรวมไว้อยู่ในคอร์ส Master Investor นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อหาในคอร์สเนี้ยผมคิดว่าใช้เวลาเรียนทั้งหมดนะรวมๆแล้วเป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นๆนะครับหลายๆคลิปเลยนะครับใช้เวลาทั้งหมดน่าจะประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับผมให้ความมั่นใจได้เลยครับเพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนนะครับที่เข้าไปเรียนในคอร์สนี้แล้วนะครับ เรียนจบ สี่ ชั่วโมงเนี้ยนะครับบางคนเรียนภายใน หนึ่ง วันจบเลยนะและถ้าคุณเรียนจบ สี่ ชั่วโมง และทำการบ้านครบนะครับตามที่ผมบอกคือเอาวิชาทั้งหมดเนี่ยไปดูหุ้นหรือไปวิเคราะห์หุ้นอย่างน้อย หนึ่งร้อย ตัวนะครับคุณจะได้หุ้นดีๆออกมา หนึ่ง ชุดอย่างแน่นอนนะครับหรือเพียงแค่คุณทำตามสูตรสแกนหุ้นที่ผมบอกไว้ในคอร์สเนี้ย แค่นั้นนะแล้วคุณไปวิเคราะห์เพิ่มนะคุณจะได้หุ้นชุดดีออกมา หนึ่ง ชุดแบบ สิบถึงยี่สิบ ตัวเลยนะครับใน timing ตลาดณตอนนี้นะเพราะฉะนั้นครับคุณจะสามารถประเมินได้เองนะครับว่าช่วงไหนที่ตลาดหุ้นแพงช่วงไหนที่ตลาดหุ้นถูกจากหลักสูตรที่ผมสอนทั้งหมดในคอร์สนี้รับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีการอัปเกรดนะครับ ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับด้านการลงทุนใหม่ๆเข้าไปเพิ่มพวกเราด้วยนะครับในบางส่วนที่ผมรู้สึกว่ายังขาดหายไปเพราะฉะนั้นสมัครคอร์สนี้ครั้งเดียวนะครับคุณสามารถเรียนได้ตลอดชีพครับแล้วก็ผมจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้ามีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาหรือมีเนื้อหาอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปผมจะเอาเข้ามาสอดแทรกให้พวกเราได้รู้อย่างแน่นอนครับแต่รับประกันครับว่าหลักการที่สอนทั้งหมดคือหลักการที่ผมใช้จริงอยู่ในปัจจุบันนะครับขั้นตอนทั้งหมดผมใช้จริงในปัจจุบันนะครับไฟล์ checklist หุ้นนะสิบเอ็ด checklist เนี่ยก็อยู่ในนี้นะครับคุณจะได้มี checklist เลยว่าหุ้นตัวไหนน่าลงทุนไม่น่าลงทุนยังไงผมใช้เงื่อนไขอะไรบ้างในการเข้าไปลงทุนโอเคไหมนะถ่ายทอดไว้หมดแล้วนะครับราคาเต็มของคอร์สนี้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับก็พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจคอร์สนี้นะครับติดต่อเข้าไปช่องทางเดียวนะครับคือทาง inbox Facebook Page นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับทักเข้าไปเลยนะครับบอกว่าสนใจคอร์ส Master Investor นะครับหรือว่าแคปหน้าจอนี้ไปก็ได้นะครับไปบอกทางทีมงานนะครับทาง inbox ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการสมัครให้พวกเราอย่างละเอียดยิบอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับเนื้อหาการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับองค์ความรู้ดีๆที่เหมาะกับนักลงทุนรายย่อยแบบพวกเราแบบตัวเล็กๆนี่แหละนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง Shopkrabb นะครับทั้งทาง Facebook ทั้งทาง YouTube ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดอะไรกดได้กดให้เต็มที่ครับรับประกันครับว่าคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ